ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> อยากได้ฟิลเตอร์ ว้าว ฮัลโหล สวัสดีครับผม เรามาทำอะไรดีครับ ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ อ้าว แอดมิน <laughs> เป็นแอดมินฝึกหัดค่ะ ไม่รู้ต้องทำอะไรดี <laughs> ปกติเขาต้องทำอะไรกันนะ <laughs> แนะนำตัวก่อนไหมคะ สวัสดีค่ะ Noey LYRA ค่ะ หนูควรทำอะไรดีนะ พอมัน พอมันแบบว่า พอมันอยู่ข้างนอกแล้วมันก็เขินฮะ สวัสดี มายิ้มสวยๆก็พอค่ะ ได้ค่ะ <laughs> เย้ เหงาอ่ะ คนเดียวอ่ะ มันไม่มี วันนี้มาได้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อค่ะ แล้วเดี๋ยวจะหาเวลาว่างๆมาไลฟ์ใหม่แบบเต็มที่นะคะ ตอนนี้ มาทักทายเฉยๆก่อน เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานฮะ เมจิอร่อยไหมครับ ไม่อร่อยค่ะ ขนติดปาก เมจิขนเยอะมากเลยครับ <laughs> เขินจริงๆนะเนี่ย มีคนส่ง2นิ้วมาด้วยนะคะ คือให้หนูสู้ๆใช่ไหม สู้ๆนะคะแอดมิน แอดมินห้ามอู้ไลฟ์นะ ไม่อู้ค่ะ แต่แอดมินต้องทำงานนะคะ เขินไหมเขินค่ะ รู้สึกว่าปลดปล่อยได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองปกติจะไลฟ์ในห้องนอนใช่ไหมคะ มันก็จะบ้าได้เต็มที่กว่านี้ แต่พออันนี้มันไม่ใช่มันก็เลย อึดอัดค่ะ เดี๋ยวไว้เราไป เล่นด้วยกัน วันหลังนะคะ ทำอะไรดีอะทำอะไรดีอะ ทำไมแอดมินไลล่าคนนี้น่ารักจังเลย เดี๋ยวพอเปลี่ยนวันก็เปลี่ยนคำ <laughs> พูดอย่างนี้ทุกไลฟ์แล้วสิ ยังกะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ <laughs> ทำงานกับใคร ไม่บอกค่ะเบ้ เป็นความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร เคยฟังไหมคะ ไลฟ์ในตู้เสื้อผ้าเหรอ ไม่ใช่ค่ะทุกคน มันเป็นช่องค่ะ ทานข้าวหรือยังครับ ทานแล้วค่ะ ทานก่อนจะมาไลฟ์ครับผม แอดกินข้าวยังคะ แบบว่าวันนี้พอหนูได้ มาเป็นแอดมินในเพจใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เข้าไปส่องๆดูเงี้ย ก็จะมีแบบหลายคน พูดกับหนูว่า รอแอดมินนะคะ แอดมินทำอะไรอยู่ แอดมินสู้ๆอะไรเงี้ย รู้สึกไม่ค่อยชินเลยเพราะว่าเหมือนทุกคนเรียกเราเป็นแอดมินใช่ไหม ก็เลยไม่ค่อยชิน วันนี้มีคนเขินใช่ เขิน มากเลย ไม่รู้จะทำอะไร อยู่ข้างนอกเขินมาก <laughs> ได้ยินไหมคะ ASMR ได้ยินไหมว่าหนูพูดว่าอะไร อยู่ข้างนอกค่ะ เขินมากเลย ไม่กล้าพูดเสียงดังเลย ยำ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  <laughs> เงี้ ได้ยินปะได้ยินปะ รูจมูก ไม่มี ไม่มีไม่มี มายูมาเหรอคะ ไหนคะ ทำไมทุกคนเห็นว่ามายูมา ทำไมหนูไม่เห็นเลย มายูอยู่ไหน มายูอยู่นี่ อยู่ไหนนะ อยู่หอใช่ไหมนี่ ไม่บอกค่ะ ไม่บอกหรอกเบ้เบ้เบ้ <laughs> เฮ้ย ทำไงดีอะอึดอัดอะ <laughs> ชวนหนูเล่นหน่อยสิคะ ชอบฟังเสียงแอดจังค่ะ แอด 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 แอดมินแอบอู้งานในตู้เสื้อผ้าใช่ค่ะ แอบมาเพราะว่าคิดถึงทุกคนไง <laughs> ล้อเล่น <laughs> กวนปะ <laughs> เมื่อยแขนไหม เมื่อยนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่เมื่อยใช่ไหมคะ มันก็จะมืดค่ะ เห็นไหม <laughs> เฮ้ยวอกมากเลย มันเลย เพราะว่ามันมืดค่ะ มันก็เลยต้องหาแสงค่ะ น้องดาวจะมีอะไรให้ดูอีกไหมคะ ชาวพินเหงามากค่ะ รอนะคะผม <laughs> รอก่อนนะ แอดผมเวียนหัวครับ เวียนหัวแล้วครับ <laughs> แอดมินดูเรียบร้อยเป็นพิเศษ ใช่ค่ะ เพราะว่า แอดมินค่อนข้าง เขิน ค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะ ไลฟ์ใหม่ ตอนแอดมินอยู่บ้านนะคะ <laughs> อยู่บ้านน่าจะสนุกสนานกว่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันตอนเที่ยงคืนนะคะ ล้อเล่นฮะ เดี๋ยวไว้หาวันแล้วมาใหม่นะ รู้ไหม วันนี้มาแบบว่าเป็นน้ำจิ้มแบบเรียกน้ำย่อยเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ โอเค โอเคไหมคะ โอเคนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่สั่นมากครับแอดมินเพราะว่า มือสั่นค่ะ นี่จริงเปล่า ปัน ไอ้น้อนปัน ไอ้ปันบ้า <coughs> ปันไลฟ์กับพี่เนยไหม ปันอยากไลฟ์กับพี่เนยไหมคะ ปันไลฟ์กับพี่เนยหน่อยเร็วคนเก่ง มานี่มามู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  เอ๊ะแอบดูอยู่แล้วสิ ไหนยิ้มสิ <laughs> ปันอย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปนะ ปันมาเล่นด้วยหน่อย ไม่ ไอ้บ้า ไอ้คนไม่ดี ปันมานี่เร็วปัน ไม่ อ้อนเก่ง แต่ว่าอ้อนกับปันไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า ปันมันไม่ยอมอ่ะ เพราะว่าหนูไม่ใช่องค์หญิงไง หนูไม่ใช่องค์หญิงมิวนิก ค่ะ ปัน3คนกับเนย3ขวบใครแซ่บกว่ากันคะ เนย3ขวบ ปันหายไปเลย อ้าปันมานี่แล้ว ทำไมอ่ะ
พี่เนยอย่าถ่ายหนูพี่เนยหันหน้ามาดูหนู
ไหน อ๋อโอ้โห แค่ปันมาพี่ก็สุขใจแล้วแหละ อุ้ยมีคน อุ้ย เพื่อนมาหาค่ะ เฮ้ย หนูไปเล็มหน้าม้ามาเพิ่มด้วยแหละค่ะทุกคน
โอ้โห
แล้วก็ เฮ้ย ทำไมเสียงสะท้อน ใครแอบดูไลฟ์พี่ ครับครับ เฮ้ ปันหายไปแล้ว ใช่ปันมาหาแล้วปันก็ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะหนีดีกว่า <laughs> บายบาย เดี๋ยวไปหานะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ทุกคนเบื่อไหมคะ ซ้อมเหนื่อยไหม <laughs> ชอบความที่ตอนนี้ทุกคนกำลังชวนหนูคุย <laughs> ซ้อมเหนื่อยไหมอะคะ ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าแข็งแรงมาก กล้ามใหญ่มากเลยค่ะ เลยแข็งแรงมาก งัดข้อแข่งกันไหมอะ save live ด้วย เอาจริงๆนะ เคยคิดว่าตอนที่แบบไลฟ์ของตัวเองอะค่ะ ก็เคยคิดว่าจะ save live แต่พอกดออกจริงๆแล้ว ลืม save ไม่เป็นว่าต้องกดตรงไหน ก็เลยไม่ได้ save ทุกครั้งเลยค่ะ ไม่เบื่อ โชว์กล้ามหน่อยครับ ไม่เห็นละสิว้าย ไม่เห็นอะ เพราะว่าใส่เสื้อคลุมอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแบบว่า เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายน้อยอะ ขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจ แบบว่า เป็นคนต้องมีแบบแรงจูงใจถึงจะแบบฮึด แล้วพอทำไปแบบว่าแป๊บก็ เริ่มขี้เกียจแล้วค่ะ ทำเป็นหรือยังคะตอนนี้หมายถึง save live ใช่ไหมคะ ต้องลองดูก่อนค่ะ ถ้าทุกคนเห็นว่ามัน save ก็แสดงว่า <laughs> save เป็น แต่ว่าถ้ามันไม่ save ก็คือหนูอ่ะจะพยายาม save แล้วนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ค่ะ เป็นแบบคนแบบว่า เป็นคน low tech มากเลย ช่วงนี้เหนื่อยไหม ช่วงนี้ไม่เหนื่อยค่ะ แบบว่าเวลาได้ออกมาทำงานข้างนอกจะรู้สึก ตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่บ้านบ่อย พอแบบได้ออกแล้วแบบตื่นเต้นนอนไม่ค่อยหลับเลย แนะนำเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกลับไปฟังเพลงไลล่าและวานิลานะครับ ใน YouTube ใน Spotify ใน JOOX นะคะ <laughs> ไปฟังกันเยอะนะคะ แล้วก็ไปฟังวาลูตะด้วยนะคะ อืม พี่ครับ ยังต้อง โอเคค่ะ ได้อีก5 นาทีนะครับ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะครับ ต้องไปทำงานนะครับ หนูจะทำงาน หาเงินแล้วก็มาเลี้ยงทุกคนเองนะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ อยู่บ้านก็ ทำงานบ้านทำกับข้าวให้พี่กินด้วยนะ <laughs> พี่จะออกไปทำงานหาเงิน ว้าวอย่าเปิดอย่าเปิด แง่ไม่ชอบฟังเสียงตัวเองอ่ะ เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ไม่ชอบฟังเสียงตัวเองเวลาไลฟ์อะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงพี่เนยเองค่ะอ๋อ ไม่ได้สิพี่โตกว่าพี่ต้องเลี้ยง ห้าวมาก <laughs> อย่าเพิ่งล็อกบ้านนะคะ วันนี้กลับดึกหน่อยนะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ เอออย่าเปิดแง่ เดี๋ยวก่อนนะ แต่เสียงมันไม่เหมือนกันนะเอาจริงแบบว่าพอเนี่ยเสียงหนูอย่างนี้ใช่ไหมหนูได้ยินมันก็เป็นอีกเสียงหนึ่งแต่ว่าพอเสียงที่มันเปิดจากในโทรศัพท์อ่ะ มันก็เป็นอีกเสียงหนึ่งมันเป็นเสียงแน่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 อย่างเงี้ยไม่ชอบเลย มันต้องพูดแบบเสียงเข้มๆสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่จะต้องไปทำงานแล้วนะครับ <laughs> ใครแกล้งแอดมิน คนไม่ดีค่ะ คนบ้า เดี๋ยวเสร็จนี่จะต้องไปเตะ วันนี้หนูสวยไหมคะ <laughs> จะไปแล้วนะรู้ไหม ต้องไปทำงานแล้ว ตอนนี้ก็ กลับบ้านดีๆนะคะ ใครที่ไปทำงาน เพิ่งเลิกงาน กินข้าวด้วยนะครับ กินเยอะๆ โตไวๆนะครับ กินผักด้วยนะ จะได้ร่างกายแข็งแรง <laughs> ไปทำงานแล้ว ไว้ถึงบ้านวันไหน แบบว่า สะดวกสะดวกเดี๋ยวไว้ไลฟ์ใหม่นะคะ ไว้เจอกันที่บ้านนะ โอเค bye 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 save live เหรอ save live ก็คือต้องกดกากบาทออกก่อนใช่ไหมคะ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการสิ้นสุดวิดีโอของคุณ สิ้นสุด